สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZTP อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ deck profile อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับที่เรียกร้องกันมาเยอะมากๆเลยนะฮะตัวของนารุคามิสาย Eraser นะครับของใหม่ของอ่า My Turn Z เนาะก็สำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะพาไปดูในสายของ Roving Sword Dragon Reverse ครับผมอ่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูครับอ่าเกียร์สามขาดกันไม่ได้เลยนะฮะสำหรับ Roving Sword Dragon Reverse ครับ ก็ สี่ ใบฮะ แล้วก็ตัว Eraser Swift Command อีก สี่ ใบครับสำหรับ สอง ใบนี้นะครับ สามารถ ride เป็นตัว Eraser Roving Sword Dragon ก่อนได้เลยนะฮะสำหรับ Swift Command เนี่ยมันมี text van rear เนาะก็อันนี้เดี๋ยวเทคก็เดี๋ยวเราไปดูกันใน gameplay นะครับว่ามันเล่นยังไงนะฮะ ตัว สอง ตัวนี้ก็ My Turn ใหม่เนาะสามารถจับจองกันได้หน้าเว็บแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะสำหรับวันที่คลิปออกไปก็น่าจะน่าจะของยังเหลืออยู่นะนะครับอ่าเกรดสามก็ประมาณนี้ฮะ ต่อไปนะครับเป็นเกรดสองครับเกรดสองก็จะเยอะหน่อยนะครับสำหรับ deck นี้ครับเป็นซุยตันสี่ใบครับ ซุยตันนะฮะที่มาในบล็อกของอ่านารุคามิ Vanquisher ร่างบอนโตนะครับ แล้วก็อานาคิลีเนาะสำหรับบล็อกแรกที่มานี่คืออ่าสาย Eraser Gauntlet Buster Dragon นะครับอ่าต่อไปครับเป็นโจโอนะครับโจโอสามใบอันนี้ก็รีมาเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นอ่าตัวของ Eraser นะครับ ที่สามารถ search ของให้เราได้ครับ Spark Race Dragon นะครับสำหรับตัว Spark Race Dragon นี่ก็ใส่ สาม ใบนะครับ แล้วก็ สอง ใบสุดท้ายนะครับ เป็น My Turn เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ Knight Seraph นะครับ ตัว Seraph เนี่ยก็ถือว่าเก่งดีนะครับ สามารถ soul blast เปลี่ยนมือได้นะครับ ทั้งเราทั้งเขาเลยนะฮะ ก็มันจะเทคเหมือนอาร์มอนเนาะพวกผมชอบเทคแบบนี้มาเลยอะแบบเสียของแล้วจั่วกันเนี่ยโคตรดีนะฮะ ก็ไปกันต่อครับ ต่อไปนะครับไปดูที่เกรดหนึ่งนะครับ เกรดหนึ่งผมใส่เป็นเปิดห้าหาสามที่เป็นของอสามัญนะครับหนึ่งหนึ่งใบนะครับ ต่อไปเป็นตัวเปิดห้าหา Eraser นะครับหนึ่งใบครับแต่ตัวนี้ต้องทิ้งมือนะ ต่อไปนะครับเป็นตัว Demolition นะครับ Demolition Dragon นะครับอีก สี่ ใบครับ แล้วก็ Phoenix สองใบ จากนั้น Elementaria Sanctitude หนึ่งใบครับผม เกรดศูนย์ก็จะเป็นตัวเริ่ม Eraser นะครับหนึ่งใบ แล้วก็ตัวเริ่มของ Vanquish ภาค G นะครับหนึ่งใบครับ ตัวนี้จะมี skill บายหลุมนะครับ แล้วก็มี skill บายบอร์ดด้วยนะครับ ก็จะเก่งมากๆนะครับ tap บายหลุม tap ไม่ได้หงาย dam เออบายไม่ได้หงาย dam นะฮะ ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของทางด้าน trigger นะครับ trigger unit ของ deck นี้นะครับ จะใส่กันแบบบ้านๆเลยนะฮะ คือ Wyvern Guard นะครับสี่สามใบนะฮะ เพราะว่าเราใส่ พี จี กระจกไปแล้วใบหนึ่งก็จะลดเหลือ สาม ใบนะครับ ต่อไปนะฮะคีทิ้งไตสี่ใบเคียโซ วี เอส หนึ่งใบนะฮะ Stand Eraser สองใบนะครับ แล้วก็ Front Text หนึ่งใบนะครับ จากนั้นฮิวเกียร์สาม สี่ใบ แล้วก็ Over Trigger หนึ่งใบครับอ่า อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า trigger เป็นอย่างไรนะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เกียร์สี่เลยครับ ต่อไปไปดูที่เกียร์สี่นะครับ เกียร์สี่ที่เป็น unit สุดเก่งของเราเลย Stun Burst ครับผมขาดไม่ได้นะที่โดน restrict เหลือใบเดียวนะครับผมข้างหน้าเศร้านะครับ วี เอส ศูนย์เจ็ด นะครับ ต่อไป วี เอส ศูนย์หนึ่ง นะครับหนึ่งใบ อันนี้ใครจะสามารถเปลี่ยนไปใส่ดักมาได้นะครับ ต่อไปเป็น V Max นะครับหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ ตัวของ V Buster สองใบนะครับ แล้วก็ G Break แปด หนึ่งใบครับผม ต่อไปเป็นตัวสุดเก่งนะครับใบบวก สามพัน ตามใบนะครับ แถวหน้านะฮะโวเทสนะครับหนึ่งใบครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ G Unit ที่เป็นตัว stride นะครับ ต่อมานะครับ เราจะพาไปดู G Unit ที่เป็นตัว Gen Guard บ้างนะครับ ใส่ไปเลยนะฮะ จี เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ จี เอฟ ซี ศูนย์สี่ นะครับ ที่เป็นตัวรีมาในกล่อง หกเก้า นะครับ สามใบนะครับ แล้วก็ บุญวักดากอนนะครับสองใบนะฮะ จากนั้นก็ใส่ พรมผู้สร้างปัญญาหนึ่งใบครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู gameplay กันนะครับ โอเคมาสู่ช่วง gameplay กันนะฮะ ตัวเริ่ม V นะครับผม ต่อไปจั่วห้าครับ โอ้โห มือค่อนข้างหนังควายดีนะฮะ ก็ เก็บสองเก็บสามเก็บสี่ครับ จั่วหนึ่งจั่วสองจั่วสาม จั่วสี่เฮ้ย ไม่หลุด สวดยอด นะ สับกองครับ เกือบหลุดแล้ว <laughs> นะ แต่ไม่เป็นไรครับ หลุดแล้วก็แอซิดเอานะฮะ ก็เข้า turn ครับ จั่วไพ่ เป็นซุยตันครับ ride ครับ จั่ว ผ่านครับ เด็กเด็กขอไปก่อนอีกแล้วนะ ขอไปก่อนใช่ แล้วก็ turn สองมาก็รับ dam อ๋อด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 อจั่วครับ อ่า จั่วได้ stand บ้าไปแล้วนะฮะ ก็จั่วครับ เข้า turn เฮ้ย เข้า turn ได้ตัวเปิด ride ครับ เปิดห้าฮะโหผมนี่โชคดีจริงๆนะฮะ เอ้ยเดี๋ยว นี่ใบที่หกละ ใบที่ห้าครับ เอา Eraser Moving Sword Dragon Reverse นะครับ โอเค สับกองครับ ถ้าเอาขึ้นมือ ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ทิ้งเป็น ทิ้งเป็น stand trigger อะไรนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ dam นะครับ แล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มี rear แถวหน้านะครับ สามารถ call ซุยตันไปแห่ได้เลยนะครับ เก้าพัน ก็ยาโซจั่ว จบเป็น Rising Phoenix เฮ้ย เก่งแล้ว นะฮะ แล้วก็เก้าพันตีอีกรอบครับ เช็คครับ ไม่เจอ trigger ไม่เป็นไรครับ ต่อไปนะฮะ ก็อาจจะ รับไปสัก dam นะครับ คีออแวนครับ โอ้โห ตกเก่งขนาดนี้เล่นแชมป์โลกเลยดีกว่านะฮะ โอเคนะครับ ต่อไป ride ครับ เป็น ตัวของ อันนี้นะฮะ Vanquisher นะครับเออ Vanquisher ชื่ออะไรนะ Eraser Reverse นะครับ อ่า Accel จั่วครับ จั่วเป็น ตัวนี้นะฮะ ถามว่าทำไมถึงอยากไปก่อนนะครับ เราอยากบายมือเขาเล่นเฉยๆนะฮะ ก็ทำการ call ตัวนี้ครับ เปิดห้าสามครับ เอ้ยเปิดห้าหา Eraser ครับ หยิบตัวนี้ครับ แล้วก็สับกองครับ ตัวนี้ติด Eraser นะครับ ติด Eraser แค่บางนิดเลย เอาขึ้นมือครับ จากนั้นทิ้ง Rising Phoenix ครับ เพราะ Rising Phoenix มี skill โดดจากใบเมื่อเห็นบอร์ดนะครับ เมื่อเห็นบอร์ดถูกยิงนะครับ ก็ ตอนนี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะ ก็ ทำการ call call นะครับโจโอไปนะฮะ แล้วก็ อาจจะ call ตัวนี้ครับสมบัติหนึ่งใบมือคนละใบอะไรอย่างนี้นะ อ่าผมขออนุญาตบายเป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็จั่วครับ อ่าจั่วได้เปิดนะฮะ นี่ต่อหลัง van เลยฮะ การันตีฮิตนะ ถ้าเขาไม่ให้ฮิตก็ขอ พี จี นะฮะ อ่า งั้นขยับลงดีกว่านะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้ฮะคาราบาสหนึ่งครับ ล็อกครับ ขอมือหลุมเรียอย่างละใบครับ โอ้โห โคตรโกงนะฮะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าเราจะเล่นยังไงนะฮะ ก็เอาโจโอเปิดก่อนครับสิบสี่นะฮะ นี่ก็สิบสี่นะเห็นการบาย อันนี้ยี่สิบครับ first check heal ครับ จะ heal heal ได้นะ พลังโจโอครับ second check ไม่เจอครับ แล้ว skill โจโอครับ van ตีจบครับ counter blast หนึ่งฮะ ลุกครับ แล้วตีอีกรอบครับ อ่า ทุกคนจะบอกว่า เอ้ย นี่มันก็ deck wave ธรรมดาเนี่ยพี่ มันไม่เห็นมีอะไร อ่าตกเลยนะ unlock นะอ่า มันไม่เห็นมีอะไรที่ดูเก่งเป็น meta เลยนะครับ แต่หารู้ไหมนะครับ ว่าความเก่งจริงๆ มันอยู่ที่ว่าฝั่งตรงข้ามมีบอร์ดเยอะแค่ไหนนะครับ แล้วเราสามารถบายการ์ดเขาได้กี่ใบนะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับ ก็เข้าคือ turn รับของเราแล้วนะฮะเราก็ปล่อยไปแล้วหนึ่งสองสามสี่โอ้ย ปล่อยมาถึงห้า dam แล้วครับ เฮ้ยพี่พี่จะตายแล้วพี่ไม่การหน่อยวะเอาการ์ดก็ได้ฮะ ทำการ gen guard ครับ โอ้โห gen guard เราค่อนข้างเก่งนะฮะ ก็อาจจะเป็นพระพรหมก็ได้นะบายหลุมหรือว่าเอ่อจะเป็นตัวนี้นะครับ ปัดพลังนะครับ ก็ดีนะฮะ อ่า ก็อาจจะ gen guard ไปสักใบนะเป็นปัดพลังแล้วกันครับ อ่า อันนี้ไม่ต้อง gen guard ตามผมก็ได้นะ ผมแบบทำให้ดูเฉยๆว่ามัน gen guard ได้นะครับ อาจจะปา front deck ไปนะครับ สมมุติเขาแห่มาแรงมาก มีหลาย wave เลยเยอะๆเลยนะฮะ แล้วก็อาจจะใช้ขี้กาดไปนะครับ อาจจะโดนสอยข้างเสบไว้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เข้า turn แล้วฮะเข้า turn จั่วครับ ฮึบเฮ้ยโจอีกใบที่โกงแล้ว นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเรามี Roving Sword Dragon อยู่ใน มือ อ่า ก็ทำการ ride นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีนะฮะ ก็ทำการ stride ไปก่อนนะครับ จุดเด่นของมันจะอยู่ตรงนี้แหละฮะ ถ้าเรา stride Stun Burst ครับผม พอเรา stride Stun Burst เสร็จใช่ไหมครับ skill ของมัน อ่า skill ของ Stun Burst คือจะจับกับ G ครับ แล้วก็อ่ะผม call นี้ก่อนนะ อ่ะ call นี้ก่อนดีกว่า อ่ะเปิดห้าครับ หยิบ Roving ให้หน่อยอ่าเจอ Roving นะฮะ หยิบ Roving Sword Dragon ครับ ที่เหลือสับครับ ประมาณนี้ขึ้นมือครับ ทิ้งมือหนึ่งฮะ ทิ้งเป็นคนนี้เลยครับ แล้ว call ครับ call ครับ skill ของ van ครับ soul blast หนึ่งฮะ ตอนนี้มือเราหมดแล้วเนาะ soul blast หนึ่งฮะ ไงจี้ แล้วก็บินกลับ G ครับ จากนั้นบายหลุมสี่ rear สี่ครับ อ่า ตอนนี้เนาะเราเรามี skill bind เยอะแล้วนะครับ ที่เราทำมานะฮะ ก็ ปกตินะ deck เนี้ยมันจะเฉลี่ย แบบว่าเท่าที่ผมเล่นมาเนาะบายอ่ะไม่ต่ำกว่าสี่ใบแน่นอนนะครับ ถ้าเขาได้บายหลุมอีกสี่หรือ rear อีกสี่อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นแปดใบนะครับ เราก็จะได้จั่วคืนมาสักสองใบครับ อันนี้คือใบที่จั่วนะครับ จากนั้นนะ ถ้าเขาบายเป็น normal unit หมดเลยเนี่ย มันจะบวกเต็มที่เลยนะครับแปดหมื่นนะหลุมสี่ rear สี่แล้วถ้ามืออีกสองนะครับก็จะบวกแสนหนึ่งนะฮะ แสนหนึ่งที่ว่านี่คือหมื่นสิบลูกนะครับ เราสามารถกระจายให้กับ unit ได้นะครับ ถ้าสมมุติเป็นหมื่นสิบลูกนะครับ ผมก็ให้เนี่ยสองหมื่นสองหมื่น สองหมื่นสองหมื่นอย่างนี้นะฮะ จากนั้น skill van อีกครับ counter blast หนึ่งครับ ล็อกหนึ่งใบ ทำการบายหลุมมือ rear อย่างอีกหนึ่งใบครับ ถ้าเขาบาย normal หมดสามใบครับก็จะแกะอีกสามหมื่นนะครับผม อ่ะผมก็ให้แล้วหมื่น อ่ะสองหมื่น อ่ะแล้วก็อีกหนึ่ง หมื่น เอ้ยเดี๋ยวนะสองเก้าโอเคเอางี้แล้วกัน อันนี้เป็นสองหมื่นนะฮะอันนี้หมื่นหนึ่งโอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันเก่งยังไงนะฮะ แล้วเอา rear เปิดก่อนให้หมดเลยครับ deck นี้มี wave นะครับสามหมื่นสองครับ แล้วก็ ห้าหมื่นสี่ครับ แล้วก็อันนี้สามหมื่นสามหมื่นเก้าสี่หมื่นเจ็ดครับ อ่าอันนี้ผมตีผิดเนาะที่จริงก็เอาสี่หมื่นเจ็ดตีก่อนเนาะห้าหมื่นสี่ตาม แล้วก็สี่หมื่นครับ van skill ครับเมื่อตีครับ counter blast soul blast ครับผม counter blast soul blast นะ ทำการ อ่าลุกการ์ดทุกใบนะครับ ถ้ามี dam สี่หรือมากกว่า แล้วก็มีเอ่อ แวนไอมีชื่ออะไรนะ Eraser Reverse นะครับเอ้ยมีตัวเอ่อ Roving Sword อยู่ใน soul หรือในบอร์ดนะครับ เป็น stand rear ทุกตัวนะครับสี่หมื่น van ฮะเช็คครับ เช็คครับ stand trigger อีกครับ โอ้โห โคตรเก่งนะฮะพลังอาจจะให้ข้างนี้ไปนะครับ อ่าเราเสีย blast เดียวเนาะที่จริงก็ต้องเสียสอง blast ให้โจโอใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยเราก็ได้แค่เสีย blast เดียวเองนะแล้วก็ตีสามหมื่นสองอันนี้ตีห้าหมื่นสองนี่ห้าหมื่นสี่นะโอ้โหโคตรแรงเลยนะครับ แบบนี้ใครจะกันไหวนะครับ แต่มือเราก็อย่างที่เห็นนะครับ ยิ่งบายเยอะจะยิ่งมือเยอะนะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูเนาะไม่มีคนเล่นด้วยนะครับ ก็ deck profile ของ Eraser ก็จะประมาณนี้ครับผม และเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนารุคามิสายแวนเอ้ยสาย Eraser Moving Sword Dragon Reverse นะครับ โอ้โห ผมนี่จะ Vanquisher อย่างเดียวเลยนะฮะ รักมันมากแต่มันพยศนะครับ <laughs> ก็อ่าทุกคนมีความเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยกันหน้าใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมพวกเรายินดีตอบแล้วก็ยินดีจะรับฟังความคิดเห็นทุกคนนะครับ จากนั้นแล้วก็ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราถึง ห้าร้อย sub เร็วๆด้วยนะครับ ก็ถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมอ่ายังไงวันนี้ ZTP ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ